วันนี้ทางฝ่ายค้านเองก็ประกาศมาแล้วว่า3 ป.จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่ค่ะจะเด็ดหัวนั่งร้านสอยนั่งร้านนะคะโดยเฉพาะมีหัวหน้าพรรคที่ด้วยค่ะ
ฝนยังไม่ตกเอาอีกแล้ว <laughs> จะรีบกางร่มไปไหนใช่ไหมก็แบบเหมือนเดิมอ่ะคือท่านนายกนะครับพลเอกประยุทธ์ นะครับท่านพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคท่าน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านทราบดีครับว่าท่านทำงานอะไรบ้าง นะครับนั้นการทำงานของท่านเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านทำงานอะไรเรื่องที่ท่านระวังมากที่สุดคือเรื่องการทุจริต ฉะนั้นเรื่องการทุจริตท่านจะระมัดระวังทุกเรื่อง เห็นได้ไหมครับจากที่ท่านเคยบอกว่าเฮ้ยต่อไปเราจะฟังมากขึ้น หมายถึงว่าใครท้วงติงหมายถึงว่าตอนที่ท่านนายกผมพูดเรื่องมันลี่ จำได้มะลิอ่ะ ท่านบอกต่อไปเนี่ยใครท้วงติงมาก็จะรับฟังมากขึ้นพอพูดเรื่อง EC ท่านก็รับฟังพอท่านรับฟังก็ท่านก็เอาไปปฏิบัติให้ไปตรวจสอบดูมันเป็นอย่างไรใช่ไหมครับพอพูดอย่างนี้ฝ่ายค้านก็ไปอีกแบบ เอ้ยมีปัญหาแน่เลยถึงต้องตรวจสอบเนี่ยแหละครับ คือ ชอบดาวเกตคนอื่นนะแต่ไม่หันกลับไปดูพรรคตัวเอง ว่าตอนสมัยเป็นรัฐบาลเนี่ย นะครับ รัฐบาลท่านน่ะทุจริตเท่าไหร่ติดคุกเท่าไหร่นะครับจำนวนรัฐมนตรีครับ
ในฐานะประธานวิปรัฐบาลที่คุมเสียงข้างมากมั่นใจไหมคะว่าจะสามารถคุมเสียงที่รักษาเก้าอี้รัฐมนตรีของพรรคร่วมที่ถูกอภิปรายได้ค่ะเพราะฝ่ายค้านก็มั่นใจว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละไปร่วมมือกับเขาในการล้มเก้าอี้บางตำแหน่งอะค่ะ
อย่างที่บอก นะครับ ก็ดูงบประมาณก็ทราบนะครับเป็นยังไงครับ ใช่ไหม คือรัฐบาลไม่ได้ประสานเสียงโชว์ฟอร์มอะไรไม่ต้องตีปี๊บอะไรรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลยังมั่นคงแข็งแรงอยู่นะครับยังจับมือกันเหนียวแน่นนะครับ งั้นเสียงของรัฐบาลไม่น่ากังวลอะไรทั้งสิ้น
อย่างน้อยๆจะมีเท่าไหร่คะที่จะ ดูแลรัฐมนตรีแต่ละคนได้ค่ะ
ก็หมายถึงอะไร
เสียงสสในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะจะมีไว้วางใจของรัฐบาลกี่คนนะคะ
ก็ แง่แง่อยู่ <laughs> เหมือนเดิม อาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่าหรืออะไรก็อาจจะต้องคอย ดูนะครับ ดังนั้นพวกนี้พยายามจะ downgrade คนอื่น นะครับผมว่าเป็น แนวทางเป็นชุดความคิดที่ไม่ถูกต้อง นะครับคือควรจะให้เกียรติผู้นำของแต่ละพรรค เรายังไม่เคยไปกล่าวว่าหัวหน้าพรรคเขาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาควรให้เกียรติหัวหน้าพรรคเราจริงหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยต้องให้เกียรติเพราะว่าถือว่าเป็นหลักในสภา นะครับ เป็นหลักของสภาเลยหัวหน้าพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่ง เป็นหลักของสภาซึ่งเราต้องให้เกียรติอย่าไปเที่ยว ชุดความคิดเหล่านี้แบบ ไม่ดีครับ บางคนก็อ้างตัวเป็นประชาธิปไตย แต่จริงๆแล้วแม้แต่ความคิดยังครอบงำยังเผด็จการความคิดเลย แล้วจะเป็นประชาธิปไตยได้ไงเหล่าคนเหล่านี้ นะครับ เอาดีใส่ตัวช่วยคนอื่นอย่างเงี้ยพวกนี้ กลายเป็นน้ำเน่าไปหมดแล้ว